สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้สวนขวัญหวานของเราก็มีไม้ป้ายไม้ด่างมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ การจัดส่งแบบโอนเหมา 50 บาทนะคะ แบบเก็บปลายทางเหมา 80 บาทนะคะ จัดส่งแบบไปรษณีย์ EMS นะคะ มาดูตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกจะเป็นแววมยุรานะคะ แววมยุรานะคะ กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้นโตแล้วนะคะ แววมยุรานะคะ ปูแบ่งให้ที่ 150 บาทนะคะ 150 บาท แววมยุรานะคะ นี่นะคะ ต้นโตแล้วนะคะ นี่นะคะ แววมยุรา ต้นต่อไปจะเป็น บางใหญ่หน้าแดงนะคะ บางใหญ่หน้าแดงเนาะ ต้นโตแล้วนะคะ บางใหญ่หน้าแดงนะคะ ปูแบ่งให้ที่ 150 บาทนะคะ 150 บาทนะคะ บางใหญ่หน้าแดงนะคะ เขาจะมี หน้า อีกหน้าหนึ่งคือหน้าเขียวนะคะ หน้าเขียวน่าจะหน้าเขียว แต่นี้เป็นหน้าแดงนะคะ บางใหญ่หน้าแดงเนาะ 150 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเทพหลงฤดูนะคะ เทพหลงฤดูเนาะ เป็นบอนกาบอีกหนึ่งตัวนะคะ บอนกาบอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่น่าเก็บเนาะ นี่นะคะ ต้นโตแล้วเนาะ เทพหลงฤดูนะคะ ปูแบ่งให้ที่ 300 บาทนะคะ 300 บาทเทพหลงฤดูนะคะ นี่นะคะ นี่ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นแหลมทองนะคะ แหลมทองเป็นบอนกาบทรงถ้วยอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บเนาะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะ นี่นะคะ ไซส์ใหญ่แล้วเนาะ นี่นะคะ ปูแบ่งให้ที่ 150 บาทนะคะ แหลมทองนะคะ ใคร ที่ไม่เคยทันนะคะ คลิปนี้ก็มีมาแบ่งปันไม่เยอะเนาะ แหลมทองนะคะ 150 บาทค่ะ 150 บาท ต้นต่อไปจะเป็นราชินีเงินนะคะ ราชินีเงิน โตมาเขาจะกัดสีสวยนะคะ แล้วก็ ต้นโตเต็มที่เขาจะมีนอนะคะ เดี๋ยวปูจะขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูเนาะ ราชินีเงินนะคะ สวยมากนะคะ ต้นแม่เขา เพราะว่าต้นลูกเขายังไม่กัดสีเนาะ ปูแบ่งให้ที่ 150 บาทนะคะ 150 บาทนะคะ ราชินีเงินนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น บันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์ไซส์นี้นะคะ ปูแบ่งให้ที่ 100 บาทนะคะ 100 บาทเนาะ บันดาลทรัพย์นะคะ มีติดบ้านไว้นะคะ บันดาลเงิน บันดาลทองเนาะ บันดาลทรัพย์ ต้นต่อไปเป็นสยามเพร์ลนะคะ สยามเพร์ล ไม้ใบกลม ไม้ด่างอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่น่าเก็บเนาะ ปูแบ่งให้ที่ 100 บาทนะคะ สยามเพร์ลนะคะ 100 บาทนะคะ ต้นต่อไปเป็นโพแก้วนะคะโพแก้วไม้กัดสีนะคะกัดสีชมพูเนาะ โพแก้วปูก็แบ่งให้ที่100 บาทนะคะ100 บาทเนาะโพแก้ว นี่นะคะ เริ่มกัดสีแล้วเนาะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะคะ เจ้าพญานาหมื่นไซส์ประมาณนี้เนาะ ปูแบ่งให้ที่100 บาทนะคะ100 บาทเจ้าพญานาหมื่นนะคะ100 บาทกระถางที่1 100 บาทกระถางที่2นะคะ เจ้าพญานาหมื่นนะคะ100 บาทนะคะ ต้นต่อไป เป็นเท้ารำไพป้ายนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะเท้ารำไพนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะไซส์ใหญ่แล้วเนาะปูแบ่งให้ที่150 บาทนะคะ150 บาทกระถางที่1 150 บาทกระถางที่2นะคะเท้ารำไพป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นอสงไขยนะคะอสงไขยป้ายสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1นะคะปูแบ่งให้ที่220 บาทนะคะ220 บาทนะคะอสงไขยเนาะ กระถางที่1กระถางที่2ค่ะ สวยมากเลยนะคะ220 บาทนะคะกระถางที่2กระถางที่3ค่ะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ220 บาทนะคะ ต้นต่อไปเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะปูแบ่งให้ที่200 บาทนะคะ200 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ต้นต่อไปเป็นพญามุจลินนะคะ พญามุจลินนะคะเริ่มกัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวปูจะขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะคะสวยมากนะคะต้นแม่เขานะคะ นี่นะคะ จะได้ตัดสินใจถูกเนาะเพราะว่าเขาเป็นลูกเขายังไม่ค่อยกัดสีเนาะแต่ว่าเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ นี่นะคะปูแบ่งให้ที่350 บาทนะคะ350 บาทนะคะ พญามุจลินนะคะ สวยมากนะคะ นี่นะคะเริ่มกัดสีมาแล้วเนาะ นี่ ปูจะขึ้นรูปแม่ให้ดู มาต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปเป็นหนุมานประสานกายนะคะ หนุมานประสานกายป้ายสวยๆอย่างนี้แล้วนะคะหนุมานประสานกายนะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วกระถางที่1ปูแบ่งให้ที่490 บาทนะคะ490 บาท กระถางที่1หนุมานประสานกายนะคะ กระถางที่2นี่นะคะป้ายสวยๆอย่างนี้เลยเนาะก็490 บาทนะคะหนุมานประสานกายเนาะ กระถางที่2นะคะ490นะคะ กระถางที่3ป้ายเหมือนกันนะคะป้ายแบบนี้นะคะปูแบ่งให้ที่400 บาทนะคะกระถางที่3นะคะ หนุมานประสานกายนะคะ นี่นะคะ400 บาทนะคะกระถางที่3มาดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปนะคะ จะเป็น มณีล้อมเพชรแผงนะคะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ ด่างทุกใบนะคะด่างทุกใบเนาะอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ ต้นนี้ปูแบ่งให้ที่550 บาทนะคะ550 บาทนะคะมณีล้อมเพชรแผงนะคะ ด่างทุกใบนะคะไซส์ประมาณนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ ต้นต่อไปเป็นเจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้ว ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะล้นกระถาง4แล้วเนาะ ล้นกระถางแล้วปูแบ่งให้ที่330 บาทนะคะ330 บาทนะคะเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปเป็นเจ้าสัวนะคะเจ้าสัวนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้นะคะล้นกระถางแล้วเนาะ ปูแบ่งให้ที่250นะคะ250นะคะเจ้าสัวนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะเมืองเกาะเกร็ดเจน2นะคะนี่นะคะ ติดด่างมาแบบนี้นะคะปูแบ่งให้ที่ต้นละ200 บาทนะคะ ต้นละ200 บาทนะคะเมืองเกาะเกร็ดเนาะกระถางที่1กระถางที่2นี่นะคะกระถางที่2กระถางละ200 บาทนะคะ กระถางที่3ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ใบใหม่เนาะ จะเป็นด่างเหลืองมานะคะกระถางที่3นะคะ ต้นต่อไปเป็นนางรากสดนะคะนางรากสดปูแบ่งให้ที่150 บาทนะคะกระถางที่1เนาะ150 บาทป้ายมาสวยๆอย่างนี้แล้วเนาะ150 บาท กระถางที่2นะคะกระถางที่2นะคะ นี่นะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ150 บาทนะคะนางรากสดเทวีนะคะ ก่อนจะไปต้นต่อไปนะคะปูก็มีเซตพิเศษมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะเซตพิเศษนะคะเซตพิเศษนี้มี4กระถางนะคะกระถางที่1นะคะ เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะเจน2เนาะเมืองเกาะเกร็ดเจน2นะคะด่างสวยๆอย่างนี้เนาะ กระถางที่1กระถางที่2เจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้วนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะหน้าด่างแล้วนะคะ เจ้าปอแก้วนะคะ กระถางที่3เป็นเทราปตีนะคะ เทราปตีไม้แยกหน่อนะคะ นี่นะคะ เทราปตีนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ กระถางที่4จะเป็นปวงชน ไม้แดงป้ายเขียวนะคะ ปวงชนนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เซตพิเศษนี้ปูแบ่งให้ที่600 บาทนะคะ600 บาทนะคะ เซตพิเศษนี้ปูแบ่งให้ที่600 บาทนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นราชาวดีนะคะ นี่นะคะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ราชาวดีเอาไปอัพกระถางได้เลยเนาะเขาล้นกระถางแล้วนะคะ ปูแบ่งให้ที่280 บาทนะคะ280 บาทนะคะ ราชาวดีนะคะ ด่างสวยๆแล้วเนาะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นสยามนฤมิตลุ้นนะคะ สยามนฤมิตลุ้นนะคะ ต้นใหญ่มากเนาะ นี่นะคะ เอาไปอัพเอาเนาะผ่าจากแม่ด่างนะคะ ต้นนี้ปูแบ่งให้ที่350 บาทนะคะ สยามนฤมิตลุ้นนะคะ350 บาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปป้ายทุกใบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ปูแบ่งให้ที่140 บาทนะคะ140 บาทนะคะ ชมพูทวีปนะคะ นี่นะคะ ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ชมพูทวีปนะคะ ต้นต่อไป จะเป็นปูจัดเป็นคู่ให้นะคะ จัดเป็นคู่ให้เนาะ คู่ที่หนึ่งจะเป็น เจ้าสัวกับเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งจะมีเจ้าสัวสองต้นนะคะ เจ้าสัวสองต้นนะคะ อันนี้คือคู่ที่หนึ่งนะคะ กระถางคู่จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ อยู่ในกระถาง3 นิ้วนะคะ เจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ คู่ที่หนึ่งนี้ปูแบ่งให้ที่420 บาทนะคะ420 บาทเนาะ มาดูคู่ที่สอง กระถางที่หนึ่งก็เป็นเจ้าปอแก้วนะคะ ด่างแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง3 นิ้วเนาะ กระถางที่หนึ่งเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ กระถางที่สองเป็นเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวนะคะ นี่นะคะ คู่ที่สองนี้ปูก็แบ่งให้ที่420นะคะ420นะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นนพเก้านะคะ นี่นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะนพเก้านะคะ ปูแบ่งให้ที่150 บาทนะคะ กระถางที่หนึ่งเนาะกระถางที่หนึ่ง150 บาท กระถางที่สอง นี่นะคะ ด่างสวยมาก นี่นะคะ หลอดใหม่ก็ด่างนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สาม นี่นะคะด่างเหลืองเลยนะคะนี่ใบใหม่เนาะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ นี่นะคะด่างสวยๆเลยนะคะ กระถางที่สี่กระถางละ150 บาทนะคะ นพเก้านะคะ กระถางที่ห้า นี่นะคะอันนี้ใบใหม่เนาะ กระถางที่ห้า มาดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะ ธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะนี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะปูแบ่งให้ที่140 บาทนะคะ140 บาทนะคะธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะ ต้นโตแล้วนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สองเนาะตะกี้กระถางที่หนึ่งอันนี้กระถางที่สอง อันนี้กระถางที่สามนะคะกระถางที่สาม นี่นะคะใส่ประมาณนี้เนาะกระถางที่สาม กระถางละ140 บาทนะคะ กระถางที่สี่นะคะกระถางที่สี่เนาะ นี่นะคะ140 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นธิดาสวรรค์นะคะธิดาสวรรค์นะคะ ใบแดงขอบเขียวนะคะใบหนาใบแข็งนะคะไซส์ประมาณนี้นะคะธิดาสวรรค์นะคะปูแบ่งให้ที่150 บาทนะคะ ธิดาสวรรค์นะคะชื่อเพราะนะคะ นี่นะคะธิดาสวรรค์ค่ะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นสีพนมมาศนะคะสีพนมมาศเนาะ ไม้แรเหมือนกันนะคะของเมื่อปีที่แล้วเนาะ สีพนมมาศวันนี้ปูมาแบ่งสองกระถางนะคะสองกระถางนะคะสีพนมมาศ น้องเขาอยู่ในกระถาง8 นิ้วแล้วนะคะเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะเป็นไม้ด่างใบกลมนะคะ แต่ว่าใบนี้มีตำหนิเนาะแต่เขามีหลอดใหม่มาแล้วนะคะ นี่นะคะล้นกระถางแล้วเหมือนกันเนาะแต่เขาเป็นไม้ ฟอร์มเตี้ยนะคะสีพนมมาศนะคะ นี่นะคะ กระถางนี้ปูแบ่งให้ที่ 1,400 บาทนะคะ 1,400 บาทเนาะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง นี่นะคะ กระถางที่สองปูแบ่งให้ที่ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทเนาะ กระถางที่สองนะคะอยู่ในกระถาง8 นิ้วเหมือนกันนะคะสีพนมมาศนะคะกระถางที่สอง 1,000 บาทนะคะ นี่นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็น ทวาทศมาศนะคะทวาทศมาศเป็นไม้กัดสีนะคะ อันนี้จะเป็นต้นพี่เขานะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ไม้แยกหน่อเนาะ กระถางที่หนึ่งนี่นะคะ200 บาทนะคะกระถางที่หนึ่ง200 บาทนะคะ ทวาทศมาศนะคะ นี่นะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะเขาชอบแดดนะคะมันจะกัดสีสวยเนาะ กระถางนี้ปูแบ่งให้ที่380 บาทนะคะ380 บาททวาทศมาศนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นพี่นะคะนี่นะคะต้นพี่เนาะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นตับเดือนนะคะใครที่เกิดเดือนกันยายนนะคะเดือนกันยายนนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้วแล้วนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้วแล้วนะคะกระถางที่1ปูแบ่งให้ที่200 บาทนะคะกระถางที่1 200 บาทนะคะใครอยู่เดือนกันยายนนะคะกระถางที่1นะคะ กระถางที่2นี่นะคะก็200 บาทนะคะกระถางที่2นะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะกระถางที่2 200 บาท กระถางที่3ต้นโตมาแล้วนะคะปูแบ่งให้ที่250 บาทนะคะเดือนกันยายนนะคะ นี่นะคะ250 บาทนะคะ ใครอยู่เดือนกันยายนเก็บได้เลยนะคะตับประจำเดือนนะคะ มาตัวสุดท้ายของคลิปวันนี้นะคะตัวสุดท้ายของคลิปวันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะลูกไม้เมล็ดเนาะจะมี3แม่นะคะวันนี้ปูจัดเป็นเซตนะคะมีมาแบ่งแค่2เซตเนาะ1เซตก็จะมี3แม่เลยนะคะมาดูเซตที่1นะคะกระถางที่1แม่จะเป็นดาวเหนือพ่อเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะ จะมีติดด่างมาอย่างนี้นะคะ นะคะแทบจะทุกใบเนาะติดด่างไซส์ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2แม่เป็นดิสที่นี่พ่อเป็นโชคมงคลนะคะนี่นะคะจะติดด่างมาอย่างนี้เหมือนกันนะคะ สวยมากนะคะล้นกระถางแล้วเนาะ น่าเอาไปลุ้นฟอร์มนะคะแม่เป็นดิสที่นี่พ่อเป็นโชคมงคลนะคะกระถางที่2กระถางที่3แม่เป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะใบจะกลมก็ไม่กลมนะคะนี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ ปูแบ่งให้ที่เซตละ320 บาทนะคะ320 บาทนะคะ เซตที่1นะคะใครชอบโทนแดงโทนชมพูเนาะ มาเซตที่2นะคะเซตที่2กระถางที่1แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะเป็นด่างเปรอะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะสวยมากเลยนะคะนี่นะคะกระถางที่1 กระถางที่สองแม่จะเป็นทิศบุรพาพ่อเป็นเวทมรกตนะคะจะมีติดด่างมาอย่างนี้เนาะเขาเป็นบอนอะไรอะบอนใบไผ่หรือเปล่านี่นะคะ นี่นะคะเริ่มติดด่างมาสวยมากนะคะ ต้องรอฟอร์มโตอีกทีนึงเนาะกระถางที่สอง กระถางที่สาม ใบกลมเหมือนพ่อเลยนะคะแม่จะเป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะสวยมากนะคะแต่เขาอยู่ในแก้วพลาสติกเนาะ <laughs> เอาไปเปลี่ยนเอานะคะนี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นด่างเปลือกแบบนี้นะคะแต่ใบกลมเนาะ นี่นะคะไม่ใช่เผือกนะคะเขาไม่ใช่เผือกจะว่าขาวไปเลยก็ไม่ใช่เนาะ ก็ยังมีเขียวมีกระดูกเป็นสี เปลือกมังคุดนะคะ นี่นะคะเอาไปอัพกระถาง5ได้แล้วเนาะกระถาง5กระถาง6เซตที่2ก็ราคาเท่ากันนะคะ320 บาทนะคะคุ้มมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ